สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแสงอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Harvest Town นะ วันนี้เนี่ยแสงจะไป ลงถ้ำลึกลับนะ เพราะว่าแสงได้จัดการไอ้ตัวที่คล้ายสลามไปแล้ว ซึ่งเสียระเบิดไปทั้งหมด2ลูก แล้วก็ คิดว่าจะลงไปชั้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าจัดการได้แล้ว คือกว่าจะจัดการได้เนี่ย คือแบบว่า โดนกระทำชำเราที่แบบว่า หนักหนาสากันมากเลย คือแบบตายเกิดตายเกิด คือแบบว่า โอ้โห โอ้ยกระเป๋าเต็ม คงต้องเก็บของหมดก่อนอะ แล้วค่อยไป เฮ้ย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแสงรู้สึกว่า การที่จะไปลง ถ้ำลึกลับได้เนี่ย จะต้องเตรียมใจและระเบิดไปด้วย เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวที่คล้ายๆสลามแสงก็จำชื่อไม่ได้นะ จะ ฆ่าได้ด้วยระเบิดใช่ไหม คือแบบว่าโห คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะสำหรับแสง คือแบบมีแสงตัวแสงนะมีปัญหาตอนตีมันอะ ตียากตีเย็นอะไรขนาดนั้น คือแบบต้องตีถอยตีถอยตีถอยอะไรเลย คือที่แสงไม่ได้อ่านมาเนี่ยเพราะว่าแสงรู้สึกว่าแสงอับอายมากเลย คือแบบว่า คือแสงตายอะ ตายเรื่อยมาก ตายไม่รู้จะตายไง คือแบบโอ้ แล้วว่าจะไปลง เหมืองก็ไม่ได้ไป คงไม่ไปหรอก ไม่ว่าง วันนี้จะไปลงถ้ำ ลึกลับ เอาเป็นชีสดีกว่า แล้วก็อันนี้เอาเป็นอาหารปลา แล้วก็ส่วนน้ำเนี่ย เอาเห็ดดีกว่า เรามีเห็ดเยอะ ส่วนน้ำนี่เอาเป็นน้ำผักแล้วกัน กินง่ายๆ แล้วก็ อันนี้ก็ยังไม่ได้ไปขุดเอาเป็น ถ่านหินแล้วกับควอตซ์ ส่วนแปรรูปก็เอาเป็นแป้งดีกว่า เรียบร้อย ไหนมีออเดอร์ ออเดอร์ส่งแตงโม ใน greenhouse แสงยังไม่ได้เข้าไปดูเลยอะ โดนปลูกผักโดนปลูกผัก ไอ้แตงโม คือแตงโมคือลูกกลมมาก คือไม่รู้เป็นแตงโม <laughs> ถั่วลิสง คือปลูกไปดีกว่า ไม่ใช่ปลูกไปดีกว่า คือปลูกก่อนไปดีกว่า ต้องพูดอย่างนี้ <laughs> ปลูกไปดีกว่าคืออะไร ขออ่านจดหมายก่อนเนาะ ปลูกอะไรต่ออะไรก่อนดีกว่า คือมีเมล็ดเยอะ อยู่ไหนนะ อันนี้3แล้วก็ ผักกาดขาว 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 คือใจจริงอะแสงอยากจะตี เอาไม้ออกอะมากๆเลย แต่ก็ช่างเถอะ ไปปลูกผักก่อน อยู่ไหนนะนี่ นี้อะไรอะ ข้าวโพดปะ ก็ปลูกเป็น แตงโม แล้วเม็ดอะไรเขียวๆอะ เขียวๆนั่นคืออะไรอะ แตงโมกับถั่วลิสง ไปกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยว ส่ง quest ก่อน ก่อนจะไป quest เดี๋ยว อ๋อ วันนี้เป็นวันแรกเลยที่เห็น เขาอยู่ทั้งสองคนคบกันอะ ไม่รู้ว่าแต่ เผื่อไว้ดีกว่าขาด ไหนๆก็อยู่แล้วขอทักทายก่อนก็แล้วกัน ทำ quest ต่อ โรงเรียน เมื่อมาโรงเรียนก็ต้อง <laughs> สวัสดีหนูน้อย ทำ quest ไม่รู้อะ คือแสงคิดว่าถ้าไปตอนนี้อาจ จะลงเหมืองไม่ถึงไหนอะ เฮ้ย ไม่ใช่เหมืองสิ ถ้ำ ไปเลยดีกว่า อุ๊ย แวะ สวัสดี คนสวย ทักแค่นี้แหละ ไปถ้ำต่อดีกว่า เอาเรามาถึงแล้ว นี่ แสงคิดว่าตัวแสงเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงชั้นที่ 50นะ เพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงแล้ว <gasps> ตัวอะไรเนี่ย โอ้ตีง่าย ตีง่ายจะเมื่อไหร่ละ เหมือนกันปะเนี่ย ทิ้งไว้ก่อน เหมือนกันเลย แต่ตีง่ายกว่า ตัวสีชมพูอะ แสงรู้สึกว่า ตียากกว่ามากๆเลย โอ้โห คือเวลาตีต้องใช้ ไปบอมด้วยอะ เปลืองมากๆ แป๊บนะ แสงรู้แล้วแสงลืมอะไรบางอย่าง กิน กิน แล้วก็มาที่เดี๋ยวนะ แสงอยากรู้ว่าไปบอมผลิตยังไง ใช้ไอ้จาก โอ้ไอ้นี่ขาดแคลนมากเลย ต้องไปตีจับบี้ เฮ้ย ต้องไปตีชับบี้ อุ้ยอากาศ อุ้ยอุ้ยอากาศ อย่าชน คือถ้าที่แสงคิดเนี่ยนะ รู้สึกว่ามันจะ ตียากกว่าเดิมมะ ใช่ไหม คือไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่านะ คือแบบว่ามัน เนี่ย มันรู้สึกว่าตียากกว่าเดิมนิดหน่อย ยังมีอยู่อีกเหรอ ยังมีอีก หนูชอมบี้ ไอตัวข้างบนนี่แล้วอะ คือตอนนี้แสงไม่มี ยางรัดมา แล้วไปบอมก็ไม่มีอะ เดี๋ยวนะ แสงมีเป็นอันเนี้ย อัน ใหญ่อะ ตายเหรอ โอ้ ใจหายหมดนึกว่าตาย แสงรู้สึกมันไม่ค่อยคุ้มค่ากับใช้บอมอันใหญ่อะ รู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่าจริงๆอะ ติดอะไรอะ ติดหินนี่อีกแล้ว มานี่มาเจ้าหนู ขอผ่านโดยไม่ตีได้ไหมอะ ตายสิ ตายสิ ถ้าต้องตีตัวเขียวๆนี้ด้วยคือแบบว่า อ๋อไม่ต้องตีก็ได้ โอ้ยอย่างนี้สบาย คือถ้าเมื่อกี้เนี่ยต้องตีตัวเขียวด้วยนะคือแบบว่า เหอะงานแบบว่า งานเกลือแบบเกลือจริงๆอ่ะคือ ไม่คุ้มค่าเลยอ่ะ แต่มันน่ารำคาญที่มันแบบว่ามันไม่ตายไง เห็นไหมคือแบบว่าลง เพิ่งผ่านมาที่ชั้น43คือไม่ค่อยคุ้มค่าเลยอะต้องมาตั้งแต่แบบเช้าเช้า 3 โมงออกจากบ้านกำลังดีอะไรประมาณเนี้ยไม่งั้นจะอยู่ดึก ในตามความคิดแสงนะ เอาแยะไอตัวนี้แยะ แล้วอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่กันเป็นครอบครัว อุ๊ยอุ๊ยเจ็บนะ ไปแล้วไม่อยากยุ่งด้วย บล็อกทางอีก อยู่ทุกที่จริงๆเลย มันน่ารำคาญนะเนี่ย มาเก็บก่อน คือแสงสงสัยอย่างหนึ่งนะ ว่าทำไม ทางมันยังไม่เปิดอ่ะ คือเมื่อกี้คือไม่ต้องตีให้หมดทางก็เปิดไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมตอนนี้ทางไม่เปิดล่ะ เอ๊ะ ทำไมอ่ะ เอ๊ะ ทำไมทางถึงไม่เปิดล่ะ ไม่อยากใช้บอมมาก เฮ้ย คือเราไม่อยากใช้อ่ะ นี่ ลอยมาอยู่ใกล้ๆกัน เพื่อที่จะกำจัดได้ง่ายขึ้น ขอกินหน่อยนะ แต่ที่จริงแสงคิดว่ามันไม่คุ้มหรอก แต่ก็คือ นั่นแหละ เกิดมาอีก โอ้โห ชีวิต อ้าว คือมันเกิดอะไรขึ้นอะ คือมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ที่นี่ ไม่ไหวจริงๆนะ ถ้าต้องฆ่าอย่างเงี้ย พูดเลยว่าไม่ไหว คือต้องฆ่าชับบี้ ไม่ใช่ชับบี้ ไอตัวเขียวเนี่ย ชับบี้ก็ไม่ดรอป กลับดีกว่า จะถึงเวลานอนอยู่แล้ว คือเควสตามหาของแสงก็ยังไม่ได้ทำเลยอะ คืออะไรก็ไม่รู้ คุณแสงไปได้ quest มาหาถ้วยรางวัลยังไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ทำหาแล้วก็ไม่เจออ่ะอ้อเซ็งจังเลย อยู่ไหนเอ่ย โรงเรียนปิดแล้วอ่ะกลับบ้านดีกว่า ที่แรกยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยอ่ะ ไม่คุ้มค่าเลยวันเนี้ย เฮ้ย เซ็งจัง ดูพยากรณ์อากาศสิ โอ้ย พยากรณ์อากาศ วันนี้ฝนตก เอาละนะคะสำหรับวันนี้แสงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่ดูคลิปแสงจนจบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ